สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับผมได้ในรายการเรื่องเล่าบันเทิง CHANNEL ครับ รายการเรื่องเล่าบันเทิง CHANNEL ซึ่งเป็นรายการเล่าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ เหตุการณ์ความเป็นมาในอดีตที่ได้เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ครับ วันนี้นะครับ ทางรายการจะมาเล่าเรื่องสายลับโซเวียตที่อังกฤษเผลอแต่งตั้งเป็นเซอร์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับฟังกันได้เลยครับ แล้วอย่าลืมช่วยกันกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตามการอัปเดตคลิปจากทางรายการเรานะครับ ในบรรดาผู้ที่สมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่2แห่งสหราชอาณาจักร ทรงเคยแต่งตั้งให้เป็นอัศวิน และให้มีคำว่าเซอร์นำหน้าชื่อนั้น มีสายลับโซเวียตรวมอยู่ด้วยคนหนึ่ง ซึ่งในขณะที่ตอนได้รับการแต่งตั้งให้เป็นอัศวิน เขาก็ยังเป็นสายลับอยู่ และยังคงทำงานให้กับฝ่ายโซเวียตอยู่ด้วย โดยยอดสายลับโซเวียตที่ตบตาอังกฤษทั้งประเทศ มีชื่อว่า Konon Trofimovich Molody แต่ชื่อที่เขาใช้ในการทำงานในตะวันตกก็คือกอร์ดอน อาร์โน ลอนสเดล ซึ่งจริงๆแล้วนายลอนสเดลก็เคยมีตัวตนจริงๆ เขาเกิดที่เมืองโคบอลต์ในออนตาริโอ แคนาดา เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม ปีค.ศ. 1924 โดยมีพ่อเป็นคนงานเหมืองในแคนาดา และมีแม่เป็นชาวฟินแลนด์ที่อพยพมาอยู่แคนาดา พ่อกับแม่ของเขาแยกทางกันในปีค.ศ. 1931 และ1ปีต่อมา แม่ก็พาลูกชายเดินทางกลับบ้านเกิดที่ฟินแลนด์ เชื่อกันว่าโกร์ดอน อาร์โน ลอนสเดล น่าจะเสียชีวิตจากสาเหตุที่ไม่ชัดเจนในปีค.ศ. 1943 ตอนอายุ 19 ปี และทางการโซเวียตก็ถือโอกาสเอาเอกสารประจำตัวของเขามาใช้สำหรับกิจการสายลับ ต่อไปนี้เราจะมาดูประวัติของนาย Konon Molody กันบ้างนะครับ นาย Molody เกิดที่กรุงมอสโกเมื่อวันที่ 17 มกราคม ปีค.ศ. 1922 หรือเกิดก่อนลอนสเดล 2 ปี เขามีพี่น้อง2คน โดยเป็นลูกของนักวิทยาศาสตร์ พ่อของเขาได้เสียชีวิตในปี 1929 ทำให้ตอนอายุ 10 ขวบ ทางการโซเวียตได้อนุญาตให้เขาไปอยู่กับป้าที่แคลิฟอร์เนีย และได้เรียนหนังสือในสหรัฐ ในปีค.ศ. 1938 เขาได้กลับมายังสหภาพโซเวียต โดยกลับมาเรียนหนังสือในชั้นมัธยมต่อ จนจบในปีค.ศ. 1940 ก่อนจะถูกเกณฑ์ทหารในปีเดียวกันนั้น และได้เข้าร่วมรบในสงครามโลกครั้งที่2ทันที ในระหว่างนั้นเขาก็ได้ทำหน้าที่ด้านการข่าวกรอง โดยได้ทำการหาข่าวหาข้อมูลหลังแนวรบของข้าศึกหลายต่อหลายครั้ง หลังสงครามสงบได้เข้าเรียนต่อที่คณะนิติศาสตร์ที่สถาบันการค้าต่างประเทศแห่งหนึ่ง และที่นี่เขาได้เรียนภาษาจีนด้วย ในปีค.ศ. 1951 หลังจบการศึกษา ก็เข้าทำงานสอนภาษาจีนอยู่ที่สถาบันเดิม รวมทั้งมีส่วนร่วมในการผลิตตำราเรียนภาษาจีนด้วย และในช่วงนั้นหน่วย KGB ซึ่งเป็นหน่วยสืบราชการลับของโซเวียต ได้ตกลงว่าจ้างเขาให้เป็นสายลับ และนำตัวเขามาฝึกงานสายลับ ในระหว่างที่ฝึกนี้ เขาได้แต่งงานและมีลูกแล้ว2 คน ในปีค.ศ. 1954 ด้วยภารกิจที่ได้รับมอบหมายให้ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับฐานทัพอากาศอังกฤษและสหรัฐ รวมทั้งข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์บนเรือดำน้ำอังกฤษ และข้อมูลเรื่องอาวุธชีวภาพ เขาเดินทางไปแคนาดากับเรือสินค้าโซเวียต โดยใช้ชื่อของนายลอนสเดล ตอนแรกเขาเดินทางต่อไปสหรัฐ โดยทำทีว่าจะศึกษาต่อที่นี่ แต่ในปีต่อมาเขาไปที่กรุงลอนดอน สมัครเข้าเรียนภาษาจีน ที่เขามีความรู้ดีอยู่แล้ว ที่มหาวิทยาลัยลอนดอน คณะตะวันออกไกลและแอฟริกันศึกษา รวมทั้งได้โอนสัญชาติจากแคนาดามาเป็นอังกฤษอีกด้วย ต่อมาด้วยหัวทางด้านการค้าของเขา บวกกับเงินของ KGB เขาได้ลงทุนทำธุรกิจประเภทขายและให้เช่าตู้เพลง และตู้พนันตามผับ ไนท์คลับ และคาเฟ่ รวมทั้งผลิตอุปกรณ์ป้องกันการขโมยรถยนต์ ซึ่งก็ประสบความสำเร็จอย่างมากในเวลาอันรวดเร็ว ทำให้เขามีฐานะเป็นถึงเศรษฐี ระบบล็อกอิเล็กทรอนิกส์ที่หนึ่งในบริษัทของเขาคิดประดิษฐ์ขึ้นในปีค.ศ. 1960 เคยไปคว้ารางวัลเหรียญทองมาแล้วในการจัดการแสดงที่เบลเยียม และไม่นานก่อนที่จะถูกจับ สมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่ 2 แห่งอังกฤษ ก็ทรงแต่งตั้งเขาเป็นอัศวิน ให้มีคำนำหน้าเป็นเซอร์สำหรับความสำเร็จในการพัฒนาธุรกิจที่ส่งผลดีต่อสหราชอาณาจักร เงินที่ได้มาจากการค้าขายทำให้เขาสามารถเดินทางเข้าไปยังที่ต่างๆ เพื่อสร้างทีมงานสายลับของเขา และในช่วงนี้เขาทำตัว popular มาก โดยเป็นเจ้าภาพงานปาร์ตี้บ่อยครั้ง มีกิ๊กทั้งในลอนดอนและในยุโรปประเทศอื่นๆ อื้อไปหมด ทุกไนท์คลับดังๆในลอนดอนต่างก็รู้จักเขา และในปีค.ศ. 1959 เขาและพรรคพวกอีก 4 คนถูกทางการอังกฤษจับกุมตัวในฐานะเป็นสมาชิกสายลับกลุ่มพอร์ตแลนด์สปายริง นายลอนสเดลไม่ยอมเปิดเผยข้อมูลอะไรให้กับทางการอังกฤษ ไม่ว่าจะเป็นชื่อจริงของตัวหรือเชื้อชาติและอื่นๆ เล่นเอาทั้งหน่วยสืบราชการลับ MI5 ของอังกฤษ CIA สหรัฐ และ RCMP ของแคนาดา ต้องควานหาข้อมูลกันให้ควักอยู่หลายเดือน แต่ก็ยังไม่ได้อะไร Molody ถูกส่งตัวขึ้นศาลในฐานะนายลอนสเดลเมื่อวันที่ 13 มีนาคม ปีค.ศ. 1961 และถูกศาลตัดสินจำคุก 25 ปี ในหนังสือที่มีชื่อว่า Spy Memoirs of Gordon Lonsdale ซึ่งออกมาในโซเวียต 1 ปีหลังจาก Molody ได้กลับบ้าน เขาได้พูดถึงการจนแต้มของฝ่ายอังกฤษในการค้นหาว่าตัวเขาคือใคร เอาไว้ว่า จอร์จ กอร์ดอน สมิธ หัวหน้าฝ่ายสอบสวนแถลงต่อศาลว่าเราไม่สามารถยืนยันตัวตนจริงๆของเขาได้ แต่ในความคิดของผม เขาเป็นคนรัสเซีย เป็นสายลับโซเวียต ด้านลอร์ดพาร์เกอร์ ผู้พิพากษาในคดีก็บอกว่า คุณรอนสเดลมีหลักฐานว่าคุณเป็นสายลับ นี่เป็นอาชีพที่อันตราย ซึ่งหากถูกตรวจพบ คุณก็พร้อมที่จะรับผลลัพธ์ที่ร้ายแรงนั้น คุณจึงถูกตัดสินจำคุก 25 ปี แต่เขาติดคุกอยู่จริงๆ ถึงวันที่ 22 เมษายน ปีค.ศ. 1964 เท่านั้น เมื่อมีการแลกตัวเขากับสายลับอังกฤษที่ถูกโซเวียตจับได้ โดยการแลกตัวสายลับเกิดขึ้นที่ฐานทัพอากาศในเบอร์ลินตะวันตก ว่ากันว่าการแลกตัวเปลี่ยนตัวสายลับในครั้งนี้ เริ่มมาจากการติดต่อกันเองของบรรดาเมียๆของสายลับทั้งสอง ซึ่งก็เป็นที่มาที่ทำให้โซเวียตต้องออกมายอมรับกับทางตะวันตกว่า นายลอนสเดลจริงๆแล้วก็คือสายลับที่ชื่อ Konon Molody นั่นเอง ซึ่งต่อมาได้มีการสร้างภาพยนตร์เกี่ยวกับวีรกรรมของเขา2เรื่อง คือ Ring of Spies ในปีค.ศ. 1964 กำกับโดยโรเบิร์ต ทอนสัน และ Dead Season ในปีค.ศ. 1968 ซึ่งกำกับโดยซาบวา คริส หลังจากกลับบ้าน ชีวิตเขากลับไม่รุ่ง เพราะการชอบวิพากษ์วิจารณ์นโยบายการค้าและอุตสาหกรรมของรัฐบาล ก็เลยทำให้ถูกดอง เรื่องนี้ทำให้เขาได้หันไปติดเหล้า เขาได้หัวใจวายตายระหว่างที่ออกไปเก็บเห็ดในป่า เมื่อวันที่ 9 กันยายน ปีค.ศ. 1970 ขณะมีอายุได้เพียง 48 ปีเท่านั้น และศพถูกฝังไว้ที่วัดดอนสคอยในกรุงมอสโก ที่น่าสนใจก็คือ ประวัติทั้งหมดของเขาที่ถูกพบในเว็บไซต์วิกิพีเดียภาษาอังกฤษในวันที่เขียนไม่ได้บอกอะไรไว้เกี่ยวกับการที่เขาได้รับการแต่งตั้งเป็นอัศวินแต่อย่างใด แต่ในเว็บไซต์วิกิพีเดียภาษารัสเซีย ซึ่งให้รายละเอียดมากกว่า และเว็บไซต์ของสถานีโทรทัศน์รัสเซียทูเดย์ สถานีข่าวรัสเซียในภาษาอังกฤษแห่งแรกและแห่งเดียวในปัจจุบัน ซึ่งได้บอกเอาไว้ครับ รายการเรื่องเล่าบันเทิง CHANNEL ก็ขอจบเรื่องสายลับโซเวียตที่อังกฤษเผลอแต่งตั้งให้เป็นเซอร์ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมทุกท่านชอบ ยังไงก็รบกวนช่วยกันกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตามการอัปเดตคลิปใหม่ๆจากทางรายการเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ